Honda Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย บทนำและภาพรวม สรุปสั้นๆ Honda Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย เรียกในรหัสโมเดลว่า ซี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็นครุยเซอร์ขนาดกลางใหญ่ที่ Honda ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ขี่ที่ต้องการรูปลักษณ์ครุยเซอร์แบบเรียบเท่ แต่ขับได้คล่องตัวรถใช้พื้นฐานเครื่องยนต์จากตระกูล ซี อาร์ เอฟ Africa Twin ในเวอร์ชั่นปรับจูนให้เหมาะกับคาแรคเตอร์ครุยเซอร์ทำให้ได้ทั้งแรงบิดล้นในรอบต่ำกลางและการตอบสนองเมื่อเร่งขึ้นทางไฮเวย์ จุดขายสำคัญคือมีทั้งตัวเลือกเกียร์ธรรมดา หก สปีด และรุ่นเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch Transmission ดี ซี ที สำหรับผู้ที่ต้องการความสบายยามจราจรติดขัด หรือผู้ชื่นชอบเทคโนโลยีส่งกำลังแบบรถยนต์บางประเภท ความหมายของโมเดล ยี่สิบหก เมื่อผู้ใช้เขียนว่าโมเดล ยี่สิบหก เป็นไปได้สูงว่าจะหมายถึงรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่ง Honda ได้ออกรุ่นปรับปรุงและอัปเดตสำหรับ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก รวมถึงรุ่นย่อยอย่าง Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย Rebel หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดี ซี ที และรุ่นพิเศษ เอส อี ทัวร์ในบางตลาด ฉะนั้นในคำอธิบายต่อไปนี้ผมมาจากอ้างข้อมูลที่อัปเดตถึงโฉม สเปครุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ซึ่งตรงกับที่ตลาดต่างประเทศและตัวแทนจำหน่ายในไทยได้ประกาศและนำเข้า จำหน่าย ดีไซน์ภายนอกและตัวถัง Honda Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ออกแบบภายใต้แนวคิด Modern Boxer Cruiser เรียบ มีเส้นสายที่สะอาดตา Clean Line และสัดส่วนรถกระทัดรัดกว่าครุยเซอร์อเมริกันแบบดั้งเดิม ถังน้ำมันทรงกลมเรียบ Seamless Tank ความจุประมาณ สิบสามจุดหก ลิตร ทำให้สัดส่วนรถดูไม่ยาวเททัฟเฟรม diamond steel ที่ผสานสวิงอาร์มแบบกลมช่วยให้ตัวรถดูเป็นชิ้นเดียวกันกับชุดเครื่องยนต์และท่อไอเสีย แนวทางการออกแบบเน้นความเข้ม แต่คุมโทนไม่หวือหวาเรียบแต่มีรายละเอียด เช่นบังโคลนซ่อนไฟหน้าเลดทรงกลม และตำแหน่งเบาะที่ต่ำทำให้การขึ้นลงรถสะดวกและผู้ขี่รู้สึกคล่องตัวเมื่อต้องจอดหรือเดินทางในเมือง ขุมพลังและระบบส่งกำลัง หัวใจของ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย คือเครื่องยนต์แบบ Parallel Twin หนึ่งพันแปดสิบสี่ ซีซี บางสเปคคอระบุ หนึ่งพันแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันแปดสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ เอส โอ เอช ซี แปด วาล์วให้แรงบิดสูงในรอบต่ำกลาง ซึ่งถูกออกแบบบนพื้นฐานเครื่องยนต์ที่พัฒนาและใช้ใน Africa Twin แต่ปรับแต่งให้ตอบโจทย์สไตล์ครุยเซอร์ ตัวเลขกำลังตามมาตรฐานที่ประกาศโดย Honda รีวิวต่างชาติมีการระบุประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบเอ็ด แรงม้าที่รอบเครื่องสูง ระบุเช่น แปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาทีในบางรีวิว แต่ที่สำคัญกว่าคือแรงบิดซึ่งมาแบบฉ่ำ เหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ระบบส่งกำลังมี สอง ทางเลือกหลัก รุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีดสำหรับผู้ขี่ที่ชอบการควบคุมแบบดั้งเดิม รุ่น ดี ซี ที Dual Clutch Transmission แบบอัตโนมัติ หก สปีด ซึ่งเป็นจุดขายของ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในหลายตลาดเพราะให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและเหมาะกับการขับขี่ในเมืองหรือทริปยาวที่ต้องการความสะดวกสบาย ดี ซี ที ยังมีโหมดและการตั้งค่าสำหรับการตอบสนอง เช่นโหมดสปอร์ต Standard Rain และโหมดผู้ใช้ User ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความปลอดภัย Honda ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่สอดคล้องกับสไตล์โมเดิร์นครุยเซอร์ ได้แก่ Honda Selectable Torque Control Traction Control ช่วยจัดการการลื่นไถลของล้อน้อยลงในสภาวะเปียกหรือพื้นหลุด โหมดการขี่ Ride Modes หลักๆ เช่น Sport Standard Rain และ User ปรับตั้งค่าเองได้ ระบบเบรก เอ บี เอส มาตรฐาน บางรุ่นยังมี เอ บี เอส แบบคู่และการตั้งค่าเพิ่มเติมขึ้นกับตลาด รุ่นบางตลาดมี Honda RoadSync การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทาง และพอร์ตชาร์จไฟ ยู เอส บี สำหรับการเดินทางไกล หน้าจอแสดงผลเป็น ที เอฟ ที หรือหน้าจอมัลติฟังก์ชันขึ้นกับรุ่นย่อยและปีโมเดล ทั้งหมดนี้ทำให้ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย วางตัวเป็นครุยเซอร์ที่ทันสมัยและปลอดภัย ช่วงล่างและการขับขี่ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาพร้อมโช้คหน้าเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ เช่น สี่สิบสาม มิลลิเมตร ในบางปีโมเดล และโช้คหลังแบบโมโนโช้ค สวิงอาร์มที่เซตมาเพื่อการขับขี่แบบครุยเซอร์ ระยะเบรกและการเซตช่วงล่างให้ความนุ่มนวลพอสมควรสำหรับการขี่ในเมือง แต่ยังให้ความมั่นคงเมื่อขับทางไฮเวย์หรือขึ้นเขา เบาะต่ำ seat height ประมาณ เจ็ดร้อยถึงเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ในบางสเปคคอแตกขึ้นกับรุ่นย่อย ทำให้ผู้ขี่หลายขนาดสามารถวางเท้าลงพื้นได้ง่าย ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำหรับผู้ขี่ที่ไม่ชอบรถสูงหรือหนักเกินไป ฟีเจอร์เด่นที่ควรรู้ ตัวเลือก ดี ซี ที สำหรับผู้ขี่ที่ชอบความสะดวกและการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ ดี ซี ที ของ Honda ถูกยกย่องว่าทำงานราบเรียบและปรับได้ตามโหมดการขี่ ขุมพลังจากตระกูล ซี อาร์ เอฟ Africa Twin ให้ความน่าเชื่อถือและแรงบิดที่ใช้งานได้จริงในทริปไกลและการแซง การออกแบบที่คุมโทน เหมาะกับผู้ที่ต้องการครุยเซอร์รูปลักษณ์เรียบเท่ ไม่ฉูดฉาดแต่มีรายละเอียดและวัสดุคุณภาพดี ราคาและสถานะการจำหน่ายในประเทศไทย ณข้อมูลล่าสุดที่มีการเผยแพร่โดยตัวแทนจำหน่ายในไทย ดีลเลอร์ ตัวแทนจำหน่ายบิ๊กไบค์ราคาที่ประกาศทำให้เห็นช่วงราคาและการนำเข้า จำหน่ายในไทย เช่นมีการอ้างถึงราคาขายปลีกประมาณ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในหน้าแสดงสินค้า ดีลเลอร์บางแห่ง ราคาอาจแตกต่างขึ้นกับรุ่นย่อย ออปชั่นเช่น ดี ซี ที รุ่น Tourer เอส อี และรวม ไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นพอ รอเรือ บอ ภาษีหรือค่าจัดส่ง นอกจากนี้ยังมีการซื้อขายในตลาดมือสองในไทยอย่างต่อเนื่อง มีประกาศมือสองและนำเข้าแบบทะเบียนไทยหรือทะเบียนนำเข้า ซึ่งแสดงว่ามีผู้ใช้และชุมชน Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในไทยอยู่แล้ว มากกว่าหมายเหตุสำคัญ ราคาควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่าย Honda Big Bike ในไทยโดยตรงก่อนตัดสินใจซื้อเพราะราคาแสดงบนเว็บไซต์ตัวแทนจำหน่ายอาจเป็นราคาก่อนโปรโมชั่นหรือมีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติม ประสบการณ์การขับขี่จากรีวิวต่างประเทศและการทดสอบ รีวิวจากสื่อต่างประเทศที่ทดสอบรุ่น สองพัน ยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ระบุว่า Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นครุยเซอร์ที่ขี่ได้สนุก เครื่องยนต์ตอบสนองดีเมื่อเร่ง แรงบิดมีมากพอสำหรับการเร่งแซงบนไฮเวย์ และการตั้งค่าที่ยืดหยุ่นของระบบอิเล็กทรอนิกส์ โหมดขี่บวกระบบควบคุมแรงบิด ช่วยให้ผู้ขี่ปรับตัวได้ง่าย ส่วน ดี ซี ที ถูกยกย่องในเรื่องความแม่นยำและความนุ่มนวลขององค์การเปลี่ยนเกียร์ ขณะที่ตัวรถเองคุมโทนสวยและเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทริปทางไกล ข้อสังเกตที่พบบ่อยคือถังน้ำมันมีความจุไม่ใหญ่มาก ราว สิบสามถึงสิบสี่ ลิตร ดังนั้นระยะทำการต่อถังอาจสั้นกว่า Adventure Touring ขนาดใหญ่ การใช้งานในไทย ข้อดีและข้อพิจารณา ข้อดีสำหรับผู้ใช้ในไทย เบาะต่ำและท่านั่งที่เป็นมิตรทำให้เหมาะทั้งผู้ขี่ที่เริ่มต้นและผู้ขี่ที่อยากได้ครุยเซอร์ใช้งานจริง มีตัวเลือก ดี ซี ที ที่เหมาะกับการขี่ในเมืองที่รถติด เครื่องยนต์มีแรงบิดเพียงพอสำหรับการขับขี่ทางไกลและแซงบนทางหลวง มีชิ้นส่วนอะไหล่และอุปกรณ์เสริมจากตลาดหลังการขาย ในไทยมีชุมชนผู้ใช้และร้านแต่ง ช่วยให้ผู้ขี่สามารถปรับแต่งสไตล์ตามความชอบได้ ข้อพิจารณา ราคาซื้ออาจสูงเมื่อรวมค่าภาษีนำเข้าหรือค่าจัดเตรียมทะเบียน ขึ้นกับว่ารถนำเข้าอย่างเป็นทางการหรือจำหน่ายผ่านตัวแทน ขนาดถังน้ำมันกลางมันกลางอาจต้องเติมบ่อยกว่ารถทัวริงขนาดใหญ่ หากผู้ขี่ต้องการครุยเซอร์สไตล์อเมริกันดั้งเดิมที่เน้นท่อไอเสียใหญ่มากๆ หรือเครื่อง V-Twin แบบคลาสสิก Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย จะให้คาแรคเตอร์ที่ต่างออกไป มันเป็นครุยเซอร์แบบผสมสมัยใหม่ Modern Cruiser มากกว่า ออปชันและการปรับแต่ง Accessory and Aftermarket สำหรับผู้ที่ต้องการปรับสไตล์หรือเพิ่มความสะดวกในการเดินทาง มีออปชันยอดนิยมเช่น กระเป๋าแข็ง Soft Saddle Bag สำหรับรุ่น Tourer หรือเมื่อต้องการทริปไกล ชิลหน้า Cowl สำหรับลดแรงลมที่ความเร็วสูง เบาะแยก เบาะทัวริงเพื่อความสบายระยะยาว ท่อไอเสีย Aftermarket เพิ่มเสียง สไตล์ แต่ต้องระวังข้อกฎหมายและการตรวจสภาพ ชุดกันลื่น แร็ควางสัมภาระและชุดไฟเสริมสำหรับการขับทางไกล ในไทยมีร้านแต่งและผู้จำหน่ายอุปกรณ์สำหรับ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทั้งแบรนด์นอกและแบรนด์ท้องถิ่น หากต้องการรายการอุปกรณ์ที่แนะนำ ผมสามารถจัดชุดอุปกรณ์เริ่มต้นสำหรับทริป สอง คน หรือชุดแต่งสไตล์คาเฟ่ครุยเซอร์ให้เป็นรายการพร้อมราคาประมาณการได้ การบำรุงรักษาและค่าดูแลรักษา Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย เป็นรถที่พื้นฐานเครื่องยนต์มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทาน เช่น ซี อาร์ เอฟ Africa Twin แต่เป็นรถที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่ จึงควรปฏิบัติตามตารางบำรุงรักษาของ Honda ได้แก่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ การตรวจวัดวาล์วขึ้นกับกิโลเมตรที่กำหนด แผงเกียร์ คลัตช์สำหรับรุ่นเกียร์ธรรมดา และการเช็ครอยรั่ว สภาพท่อไอเสียและระบบไฟฟ้า โดยทั่วไปค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาประจำ น้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนไส้กรอง จะสูงกว่ามอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กแต่ยังอยู่ในระดับที่ผู้ใช้บิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ยอมรับได้ ขอแนะนำให้ใช้ศูนย์บริการ Honda Big Bike หรือช่างผู้เชี่ยวชาญสำหรับการทำงานที่เกี่ยวกับระบบ ดี ซี ที การตั้งวาล์ว คำแนะนำสำหรับผู้สนใจซื้อ มือหนึ่ง มือสอง มือหนึ่ง ตรวจสอบรุ่นย่อย เกียร์ธรรมดา versus D C T รุ่น Tourer หรือ เอส อี และสอบถามโปรโมชั่นดอกเบี้ยเงินผ่อนและเวลารอรับรถ บางครั้งรุ่นยอดนิยมอาจมีคิว ตรวจสอบรายการอุปกรณ์มาตรฐานและเงื่อนไขการรับประกันของตัวแทนจำหน่าย มือสอง ตรวจเช็คประวัติการชนการบำรุงรักษา มีใบเสร็จหรือไม่ ระยะทางจริงและสภาพ D C T หากเป็นรุ่น D C T ควรให้ช่างลองขี่ เช็คการเปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ ในตลาดมือสองไทยมีรุ่นนำเข้า ทะเบียนไทยและรุ่นนำเข้าแบบยังไม่ได้โอน ฉะนั้นตรวจเอกสารให้ละเอียด สรุปภาพรวมเชิงวิจารณ์ Honda Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย คือครุยเซอร์ยุคใหม่ที่ผสมผสานความเรียบเท่ของครุยเซอร์คลาสสิกกับเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ D C T Traction Control ไร้โมเดส เหมาะกับผู้ขี่ที่ต้องการครุยเซอร์ใช้งานได้จริง ทั้งขับในเมืองและออกทริปทางไกล เครื่องยนต์ทรงพลังแต่ให้การขี่ที่เป็นมิตร มีตัวเลือกเกียร์ที่ตอบโจทย์คนเมืองและคนทัวร์ จุดที่ควรพิจารณาคือค่าใช้จ่ายในการซื้อและขนาดถังน้ำมันที่ค่อนข้างมาตรฐาน ไม่ใหญ่มากนักเทียบกับรถทัวริงเต็มรูปแบบ แหล่งข้อมูลอ้างอิง ข้อมูลสำคัญที่ผมใช้ หนึ่ง หน้าและข้อมูลผลิตภัณฑ์ HondaBigBike Thailand รายละเอียดโฉมและคุณสมบัติที่จำเพาะสำหรับตลาดไทย ข้อมูลรุ่น สเปคคอที่ทางไทยประกาศ สอง Honda Power Sport Honda ยู เอส หน้าผลิตภัณฑ์ Rebel หนึ่งพันหนึ่งร้อย และรายละเอียดสเปคคอรวมถึงตัวเรือกรุ่น D C T รุ่น Tourer และข้อมูลรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่อัปเดต สาม Press Release Honda News สเปคคอทางเทคนิคและประกาศรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รายละเอียดเครื่องยนต์และข้อมูลเทคนิคที่เป็นทางการ สี่ หน้าดีลเลอร์ ดีลเลอร์ไทย มิดยอน ตัวแทนจำหน่าย ข้อมูลราคาและรายละเอียดการจำหน่ายในไทย เช่นประกาศราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในตัวอย่างหน้าแสดงสินค้า ห้า รีวิวสื่ออิสระ เช่น Rider Magazine บทวิเคราะห์และความเห็นจากการทดสอบขับขี่จริง ชี้ข้อดี ข้อสังเกตของเครื่องยนต์และการตั้งค่าการขี่